บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ ตอนนี้ปูมาฮอดอุดรแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ตุ้มโฮมเนาะสาวตั้มเนาะเฮ็ดหยังนั่นมือซอย
สวัสดีครับ
<laughs> มื้อนี้พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ
ซอยจูครับพี่น้องมื้อนี้
เดี๋ยวก็สิมีพี่มีน้องมาสมทบเรื่อยๆอยู่ดอกเนาะเออ
สวัสดีค่ะ
อ่าน้องแพรวตุ่มแพรวพาเพลินเนาะอ่า
เอาอัน
มือซอย
ไม่เอาของมาข้ามมาหน่อย
มือซอยนี่ก็ สั่งตรงมาจากอุบล
มามามึงเนื้อไม่ไหม
มื้อนี้เรากินอาหารเสือเนาะสาวตั้มเนาะ
แม่น
จั่งซี้เลย
เนื้อไม่ไหมสุดๆอืม
อืม บ้านเรานี่
นี่ครับอืม
ถ้าพบญาติพี่น้องนี่ต้องแบบนี้เลยเนาะ
แม่น
นี่จัดแบบหนักๆเลย
นี่ทึ่งซอยจุ
เออ
แนวแซ่บ
ทึ่งลาบทึ่งย่าง
พอลิจัดมาห้าโลเนาะ จัดหนักจัดเต็มเลย
อืมหอม
แจ่วแหม
หอม
เดี๋ยวฝี
อืมพู้นน่ะ
แจ่ว
แก้วฝีมือในเตยเป็นไงครับ
อืม หอมแดงลงไปแหม
อืมเดี๋ยวเนาะ
ซิมก่อน
เออหวานน่ะ ตับหวานเนาะเขาเนาะ
ตับบาน
เอ้ยน้องแพรวกินอยู่บ่จั่งซี้หรือย่างเอา
บ่ย่าง อื
เอา
มตาแซ่บ
กินอ่างไอ้ตุ่มบ่ไอ้ตุ่มขึ้นมาไอ้ตุ่ม
ให้หน้างามๆเลย
เนื้องามอยู่
ได้ละ
ดีเนาะอยู่นี่เพิ่นมีอั่นโรงอั่นโรงเชือดเนาะ
อืม
ไปเอายามใดก็ได้คันคือแถวบ้านเราต้องไปตีหนึ่งพู้นเดะจั่งสิได้กิน
เอานะเอานะ
คันแท้นา
ลองมึงเนี่ยก็
ตุ้ย
ลองนะบ่ได้กินบ่ได้กิน
จัดไปจัดไป
บ่ได้กินโดนละ
เออ
โอ้เผ็ดจุดจัดอยู่เด้อเอ้ยผมมากินเผ็ดเด้อ
ยำพรวดๆเลย
อืม
ดูตาบอด
หนูตาบอดอีกแล้วว่าตาน้อง อันนี้หนูเตยบ่เตยไปใส่มาเนาะ
ผมเต้ได้หมูสอบครับ
โอ้ยพู้นน่ะอ๊าดมีแต่ของแท้มันบ่ได้ตาบอดเด้ตุ้ม
ในในตุ่มเพิ่นไปใส่หนูนั่นเพิ่น
เพิ่นบ่ได้นะเพิ่นมีแต่เว้าให้หมู่
เออ
เพิ่นว่าหนู
บ่ได้จักตัว
เออ
ปีนี้หนูบ่มีว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
ว่าที่แท้เพิ่นบ่หมานเนาะ
บ่ได้จักโต
เออ
บัวบัวมีซื้อดอก บัวมีเรียบร้อยหมดแล้ว
เอ้ย อย่าไปหาอ้างนั่นอ้างนี่นะบ่หมานก็คือบ่หมานนะอ่อนแรงโอ๊ย
ไม่อยากกินไม่อยากกินหนูเย่กินหนูน้อย
เอาต้นหนูต้องเขานั่นแหละ
สวัสดีค่ะ ลูกสาวพ่อตั้มอันนี้ตุ้มโฮมเรา
แทนน้องเยี่ยมน้องเยี่ยมมาดีแล้วบ่
สวัสดีค่ะ ลูกสาวทั้งสองคน
มาเดี๋ยวจะ
เอาเอาอันนี้ไปให้พ่อต้มย่าง
เอ้ยพ่อเตยย่างไป
อืม
ไม่ต้มย่างเลย
เอ้าว่าเป็นเชฟเต้ยสิย่างบ่แม่นหวา
ย่างเลยเดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้
ไปมันแห้งดู
อืมแบบเจ้มจ้นเลย
จิ้มจิ้มจิ้มจุลองมึงดู
อืม
อืมสาวสิกี่พันตับ
สุดยอดแล้วพ่อ
นั่งเบิ่งก็เป็นตาแซ่บแล้ว
เนี่ยอืม
เขาบ่มีเบอร์โทรเราไหม
อืม
เอาสุกคักบ่นี่
พวกฟีดน่ะ
สดๆเลยคักเนาะ
พ่ออย่าถามแบบนั้นพ่อเตยต้องถามว่าเอาไม่ไหมหรือไม่
อืม ตอนนี้ไง รูปแบบ
ยำ
ไหม
กินแต่
จั๊วะจั๊วะเลยเด้อนี่เฒ่าเนาะ
โอ้
อันเราเลยว่าชวนยาล้างมาทำแนว
โอ้ยแบบลูกเต๋า
เนื้อแน่นๆ
เอาส่วนแล้วแต่ว่า
เลย
เลี้ยงแม่
เราบ่สบาย
ตับกำลังแน่น
อืม
เลี้ยงแม่
เราบ่
ๆสุดๆแน่นๆ
อะไรมานี่
สบาย
เอาตะตับนี่หรอ้
โอ ย
อืมอืม
ขาคอ
จัดหนักจัดเต็มเลย
ตุ่มเอา
เราว่าเราบ่สบายเราสิไปสวดมนต์นะสั่น
เป็นจั่งใดตุ้ม
แนวแซ่บ
แหน่
เราบ่สบาย
ลองกัน
สิมานั่งกลืนน้ำลายอึกๆอยู่มันบ่ได้นะ
ขาเสื้อห้องไหอยู่
ต่อให้
เดี๋ยวเด้อลูกเด้อ
อืม
ขาท่าขาท่า
อืมแซ่บ
ถ้าเคยกินก็มีของลูกด้วยนะ
เอาอันโมเม่
มาแล้วเสือร้องไห้
เสือร้องไห้
อื
ตุ่มเอาไม่ใหม่หรือบ่ใหม่
ม นั่นน่ะ
เอาไปอีกรอบ
อู้หอน
ไปอีกไปอีกอันนี้นี่นี่
อา
เนี่ย
มาอีกมาอีก
อืม
อ้า ว นี่จัดไป
ไปจัดไป
จัดหนักเลย
นี่ดีอุ้ย
เดี๋ยวไปไปพิมพ์
พุ่นน่ะโอ้
แซ่บขนาดนี่อะ
มามาหลานมาฮอดแล้ว
ต้องกินร้อนๆเดะถ้าเย็นแล้วก็บ่เป็นตากินเดะนี่ตัวเสือร้องไห้นี่
อยู่สวนทุเรียน
ต้องกินร้อนๆเนาะ
อืม แม่น
ซ้ำนี่ก็พอดีนะ
เออ
อืม
คันคันบ่ฮ้อนมันสิขึ้น
เออเออเออ
เอาแม่เอาลุยเลยแม่
ไข
อืม
นิ่มๆเนาะ
ยำยำ
ยำได้บ่ได้เฮา
ยำ
เออ
ก็เตะลงโก
เฮ็ด
ยำบ่ได้เราก็ลิเลียลิ
โลด
เออ
เลียลืดลงไปเลยติ
เอออย่ามันก็มาอยู่หั่น
เออ
ดีเลียดีเลียเนี่ย
เอาเพียวให้ได้หน่อย
ช่วงช่วง
อืม
เรียเลย
ฮ้อนๆกินได้อยู่ช่วงฮ้อนๆจังอ่อน
อืมมาจ้า
นั่น
แซ่บ
กินหลายๆกินหลายๆเดี๋ยวไปไปลงสู่ปลานี่สิพากินแต่ปลาเดะ
เออ
ปลาแล้วปลาอีกเด้บัดนี้
ไปเรียน
มาขึ้นมาลูกหลาขึ้นมานี่มาเข้าข้างแม่แพ้วนี่มา
เอานั่งลุกไหม
เอา
กิน
เอาใจหนึ่ง
อืม กินเลยแซ่บ้แซ่บ
เอ ย
อืม
กำลังหอนๆใกล้สุกแล้ว
แบบจวดเลยเสือร้องไห้ของแท้
แต่ว่าไฟแห้งเนี่ย
อืมจั่งซี้ติมันหอมดีเพิ่นว่า
หอม
อืม
หอมขึ้นหอม
อืม
เนี่ยมา
จัดไป
ไป
ย่างไปนำกินไปนำเรา
ครับ
อืมเบิดแล้วบ่ซุมย่างเฒ่าตั้ม
ฮะ
เบิดแล้วบ่ซุมย่าง
ก้อยไปแล้ว
จ่อยเบิดแล้ว
ไปไปแล้วเจ้
กินบ่ทันได้เบิด
เรื่อยๆเรื่อยๆเราเรื่อยๆเออ
เอาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตั้งกี่จะเอาออกห่างๆในดอกมัน
เอาเรื่อง
เออ
หอนมันจะใหม่ก่อน
อืม
ยังบ่ขาด
ย่างไปนำกินไปนำจั่งแซ่บ
ไว้เมื่อย่างได้ย่างคักแน่แน่เลยเฝ้าย่างดูเลย
แล้วยำบ่
วัยรุ่นวัยรุ่น
ใจห้อนเลยย่างย่างอยู่ตัวนี้
ย่างได้ทีเดียวละ
เอา
ย้านมันบ่ทันกินเนาะ
ย่างมากิน
อืม
อืม
กินลูกหลา
นี่นะคะ
อ้าว
มาตอนนั้น
กิน
เพราะนั้นนี่บอกเอ้า
น่เอา
ว้าว
น้ำจิ้ม
แย่มาเนี่ยมาเนี่ย
เพิ่นเสี่ยวซาจังไดเนาะไปถ่านี่เนาะเรียนเนาะ
ซาบัวซาบัว
บ่ต้องห่วง เขาเขาเตรียมไว้ให้นี่
ซาบัว
รับรองว่าเด็ดแน่นอน
ซาบัว
เออ
ล้างมือหลาย
ทีมงานหลายๆก็ต้องไอ้ท้าปลาขาวหลายๆ
เราสิได้ฝนมีดไปอย่างคักเดะนี่น้องแพรว
คั่วปลาคักมันบ่
อืมคั่วปลา
ได้เก็บกันทั่วห
เออบัดนี้ช่วงหว่างหนึ่งหั้นนี่น้ำมันแตกแก่งเนาะปลาขาวนี่หลายเอาโลด แทบจะทุกสระเลยมั้งนี่เนาะ
อืมปลาไหลคือหยังครับที่ทางอุดร
อืม คั่วบ่ทันเราก็มาเทลงสระแล้วเนาะน้อง
แต่ว่ามีแต่ปลาน้อยแล้วบ่ใหญ่คือทางอุบล
แมนแมนจัดไป
แพรวเนาะ
เงี้ยเจ้าหัวอันวะ
เยลงหมองเกา
หัวก็
ทางอุบลเงี้ยเจ้าหัวอันวะ
โอ้ หัวก็หัวสามโลพู้นเด้อ มีอยู่บ่ทางอุดรเอ้า มีบ่เอ้า
ตัวสามโลตัวตัวสองขีดนี่วะ
ก็สร้างหัวสามโลเนาะสาวเต่าเนาะ
ซ้ำในตุ่มใส่อยู่เบิดมือบ่แล้ว
เออเฮ้ยเฒ่าเราน่าสิเอาแนวมาปล่อยทางอุดรแหน่เนาะปลาหัวโปเนาะ
สะใจ
อีกเมนูมีเมนูหนึ่งที่แบบคิดอยากเลยเดะพ่อมานี่ต้องได้กินโย้ยเนาะเฒ่าตำเนาะ
แม่นเว้ย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยว
นะ
อีหลีเดะ
จัดให้
จัดไป
กินกินอยู่ไสก็บ่คือกินอยู่ยามมาเหมาสระเนาะเฒ่าตำเนาะกินโย้ย
แม่น
น้องสาวเขาได้บรรยากาศเด้
อากาศเย็นเย็นเออ
อยู่ร้อนๆอากาศเย็นๆเนาะ
ไป เออ
ทักมันยัง
เอาตัวรอดนำหนองปลา
ก็ ครับปีนี้หาอยู่ไอ้เนาะแปลก
เออ
อยู่ยังล่ะ
ๆดอลลาร์เด้
โย้ยดอลลาร์ สิอิ่มอยู่บ่ล่ะคือตัวน้อยแท้โนรูซะ
เออโนโลโนโล
เออ
ต้นตำรับนะ
เออ
ปวดปวดเลยคือประโยชน์
เอามาโย้ยใส่กันเบิดเลยเนาะ
อยากใส่
ปังปอนสิ
เอ อ
เขาต้องจัดต้นต้นตำรับ
อืม
ของเมนูหยุย
ไปเนี่ยย่างเบิดไป
เหลืออยู่เหลืออยู่
เหลืออยู่เหลืออยู่ มากินแหน่ผู้ย่างน่ะ
กินไปน้ำอยู่
เออ
อืมรักกินไปทำอย่างไม่ทำเด้
เออ
เออน้องขวบมั่ว
อะ เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้วพักผ่อนคืนหนึ่งเนาะค่ะ
ค่าค่าตรวจ
น้ำตัวนี้ยำบ่ได้
มื้ออื่นเราก็สิ
กินบ่ได้เลย
ลงมือลุยเหมาสระเลยเนาะ ค่ะก็ท่าเบิ่งบรรยากาศนำกันค่ะบรรยากาศ
อันนี้ว่ามันสิเป็นจังซั่น
นอกเหนือจาก
บอกกันเฮาอย่าง
ที่ช่องบ้านนอกเพิ่นถ่ายลงให้เบิ่ง
แม่ยังอยาก
จังหน่อย
เนาะค่ะ ปีนี้ก็สิเก็บบรรยากาศมาฝากมาต้อนคือเก่าล่ะค่ะ
ใช่
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าในคลิปเหมาสระเนาะบ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
อันนี้คือขึ้นไปฮอดเทิงๆหมดคักเลยใหญ่ส่ำสาอั่นไอ้ตะเคียนเลย
ได้กว้าง
หาใหญ่
ถ้าถ้าถ้าตะเกียบนั่นได้ได้บ่
ได้เอาว่าบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด
ได้อยู่จ้าแต่ว่าป่ามันสิเป็นคือปีกายนี่บ่
เพราะว่าปีกายมันสองปี ปีนี้มันปลาปีเดียว